ว่ามาแล้ว subject verb ข้อนี้
ทีมชาติ
พิมพ์เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
อุ้ย
พิมพ์เหมือนเดิมครับพิมพ์เหมือนเดิม
ว้าว
subject verb subject มีแค่คำเดียวเนาะ ตัวนี้ object ไม่มีนะobject ไม่มี
ตอบไปเคียน
อ้าวคุณก๊อฟผมอีกแล้วเหรอ
มีไก
พูดมาก พูดมากจังเลยว่ะ
<laughs> อ้าว
มา
ฮาวอ
อย่าทะเลาะกันใช่ว่ามันจะถูกยังไม่ได้เฉลยอย่าออกตัวแรงอย่าออกตัวแรง
<laughs>
อย่าออกตัวแรงทุกคน
หน้าแหกแล้วเทียนนะ
เดี๋ยวแหกเอาแหกก็แหกพร้อมกันอ่ะ
ไม่ ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยคุณอ่ะคุณล้วนๆเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับผมครับผม
นี่ขนาดออนไลน์ยังทะเลาะกันได้ขนาดนี้นะ
ปากอย่างแซ่บอ่ะผมบอกเลย
<laughs> อยู่ห้องแซ่บกว่านี้
สาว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  สาวสาวตอนนี้เป็นไงบ้าง ดีดีปานพลอยแล้วก็แบมแบ
อุ้ย
มหน้าเครียดมาเนี่ยแหละอาจารย์ไม่เปิดกล้องอย่างเงี้ยแหละจะได้รู้ว่าแต่ละคนแต่ดีดีอาจารย์เดาไม่ถูกจริง กับแบมแบม
อืม
มาคู่เลยแบมแบมอาจารย์ไม่เห็นแม่งเนี่ยชู2 นิ้วยังต้องตายสบายดีอยู่
<laughs>
มันคือกล้อง iPad ดีดีหนูเปลี่ยน background ได้นะ
มันต้องเข้าระบบแล้วถ้าเกิดหนูเข้าน่าจะเด้งออกหนูขี้เกียจเข้าใหม่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้างหน้า
พลอย มึงส่ง everyone day
พออยากจะสนุกแล้วเทนก่อนไงถามก่อน
โอ้ย
อ๋อถามก่อน
อืม เฮ้ย
เออ
อำพรางตัว
ลำพัง โอเค
Media is information
เฮ้ย เฮ้ยไอซิม
อ๋อ
โอ้
ตกใจ
ย
อะไร
อืม
ใครมานั่งข้างปานโอ้โห
<laughs>
ทำไมปานเอารูปอาจารย์ไปไว้อย่างนั้นน่ะ
โอ้โห
ไม่ใกล้เลยบอกไม่ดูหน้าตาตัวเอง ผมตะกี้ตกใจนึกว่าใครแอบมองปานอยู่ข้างๆ
เฮ้ยไอซีมใช้เอฟเฟกต์อะไรไปเนี่ย
ดีดีเปลี่ยนไม่ได้ปานเปลี่ยนเป็น10แล้วเนี่ย แสดงว่าปานใช้บ่อยมาก อ่ะเดี๋ยวระหว่างเราคุยเล่นๆนี่เหลือใครเนี่ยที่เรายังไม่ได้ตอบหรือตอบครบแล้วไม่ครบสิ
เฮ้ย เฮ้ยตั้งหน้าเบอร์
ตอนนี้พลอยมาแล้ว แบมแบมมาแล
ครบ้แล้วครับ
ว ครบแล้วเนาะดีดีหนูมายัง
หนูมาตั้งบนบนแล้วค่ะ
อ๋อข้างบนบนเลยใช่ไหมอ๋อตอนอาจารย์คุยเล่นอยู่มานานแล้ว
มาตั้งบนแล้ว
อ่ะ subject อยู่ไหนเอ่ย อันแรกก่อน despite ไปแล้วครับ despite
Despite
เออ
despite ไปแล้วครับ
หรือคอน
ไม่รู้อะ
despite ไปแล้วเจอเคยเจอไหมเคยเจอเนาะ
เฮ้ยแต่
Despite เป็นเพปโพครับ
ถูกต้องเป็น prepo prepo ต้องบวกด้วย noun ที่เป็น object เสมอเดี๋ยวเรา